สวัสดีครับ โจ ฮักนะสารคาม
สวัสดีครับ คนสัญจร Channel ครับผม
วันนี้เราจะมาหยุดไวรัสด้วยกันจากประสบการณ์ด้วยคนสัญจร
ใช่ และก็จาก
ประ
เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านที่ทำแล้วหาย
ประสบการณ์จากแฟนคลับหรือจาก เอฟ ซี นี่แหละท่านผู้ชมก็มีหลากหลายพื้นที่นะครับที่เราจะต้องมาแจงกันวันนี้
ครับ
หยุดไวรัสหรือ stop ไวรัสเลย
วิธีการก็คือเราจะมาพูดกันบอกวิธีทำ
ครับ
ระหว่างน้ำต้มน้ำส้มสายชูกับน้ำต้มแล้วสูดดม
ทำอยู่สามวัน
อืม ใช่ครับผม
และ และก็แฟนคลับเนี่ยเขาอ่าเป็นทั้ง อ่าลูกชายและก็น้องชาย
อืม น้องชายของเขาแล้วก็
อ่า
หลาย ๆ คนที่เป็นที่ที่แบบว่าติดเชื้อแล้วนะ
ใช่คือคือคนที่ติดเชื้อนะที่เราพูดถึงนี้คนที่ติดเชื้อคนที่ยังไม่ติดเชื้อนี่ก็คือว่า
อืม ใช่ ใช่ใช่ อืม
มันก็จะมีเกี่ยวกับภูมิแพ้
ใช่ หลาย ๆ อย่าง
ภูมิแพ้แล้วก็แบบว่าหายใจไม่ไม่ทั่วท้องคือแบบว่าจามบ่อยหรืออะไรเงี้ยท่านผู้ชมเราก็ใช้ น้ำส้มสายชูจริงๆแล้วน้ำส้มสายชูเนี่ย
ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ
นะอ่า สี่เปอร์เซ็นต์ ถึงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าใช้ในครัว้เรือน
ทีนี ทีนี้ของเราเนี่ยขวดเล็กเนี่ยมันห้าเปอร์เซ็นต์
มัน ห้าเปอร์เซ็นต์แปลว่าอยู่ในกรอบอยู่
อืม ใช่
อ่า
แล้วทีนี้เขามีอย.ด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า
ไม่ต้องห่วงว่ามันมันก็มีหลายอ่ามันก็มีไม่กี่คนหรอกที่ที่มาคอมเมนต์บอกว่าถ้าดมน้ำส้มสายชูแบบเจือจางแล้ว
<laughs> อืม อ่า
จะไม่ตายเหรอ
อืม
คิดคิดไปได้เนาะ
คือ เขาอาหารและยาเขามีผ่านอย.ทั้งหมด
ผ่านอย.เรียบร้อยก็คือ
ครับ นั่นก็คือทานได้
มันมีกรดน้ำส้ม สี่เปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นคนสัญจรนะครับแต่
ใช่ ก็แล้วแต่บริษัทที่ผลิตเนาะ
ถูกแต่นี้มัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราใช้สำหรับวันนี้
ขนาดน้ำเนี่ยคุณใส่กี่ลิตรเนี่ย
โอ้เกือบสองลิตรเลย
เกือบสองลิตร น้ำส้มสายชูขวดเล็กใส่ยังไม่หมดนะมันยังฉุน
เอาอย่างนี้คนสัญจรผมมีคำถาม
ว่า
คุณตอบนะ
อืม
ถ้าผมใส่ไปแล้วนะผมใส่น้ำสองลิตร
อืม
และน้ำส้มสายชูผมก็ใส่ไม่เยอะ
อืม
ผมจะเอาความพอใจของผมคือว่า อ่านี่นี่ควันขโมงเลยนะ
อ่าอ่า
ทีนี้พอผมดมไปเอ้ยรู้สึกว่ามันแรงหน่อยผมเติมน้ำอีก
อืม ได้ใช่ คือถ้าเรามันฉุนมากเราจะจามไง
เออฮะ
เออ
มันจะจามอันนี้เขาเรียกว่ากดน้ำส้มอ่อนๆ
ใช
ด้ว่ยการเจือจางกับน้ำนะครับ
ใช่ใช่ อ่า
ทีนี้นะครับผมก็จะมาบอกอย่างคนสัญจรว่านั่นแหละมีการเติมน้ำได้
อืม
เอาที่พอใจและสบายใจ
ใช่ เอาที่เราสูดดมแล้วก็
สูดดมแล้วก็ มันคล่องตัว
ใช่ใช่ใช่
อ่า
วันต่อไปเราอาจจะชินแล้วอาจจะเพิ่มเติมน้ำส้มเข้าไปด้วยใหม่เยอะขึ้นก็ได้
คือพูดง่ายๆง่ายๆมันมีคำถามนี้คนสัญจร
อืม
เราต้องเปลี่ยน น้ำส้มทุกวันไหมหรือน้ำที่แบบเจือจางทุกวันไหมผมว่าใช้อย่างเดิมก็ได้นะ
ก็ ใช้อย่างเดิมจนกลิ่นมันจะหายไปไง
คือคือถ้าสมมติว่ามันกลิ่นมันเริ่มน้อยลง
อ่า
ผมก็เติมน้ำส้มสายชูนิดนึงทั้งที่ที่น้ำน้ำชุดเดิม
ใช่ ชุดเดิม
โอเค
อืม
นี่แหละก็จะหมดคำถามนี้ไปแล้ว
ครับผมนี่
อ้าวคนสัญจร
นี่
เราก็จะมาดมกันเลย
สูตร สูดดมกัน
อ่าน้ำเอาที่ความพอใจนะครับ
นี่ คือเราใช้หม้อหุงข้าวก็ได้นี่ครับเสียบปลั๊กไว้คือยังไม่ถอดก็ได้ถ้าดมหลายคนนะ
อ่า
อ่า
เราจะมาหยุดไวรัสด้วยกันด้วยการสูดดม
อ่าทีนี้ผมจะเปิดฝาหม้อให้คุณโจดมอ่ะอ่ะนี่
ก่อนใช่ไหม
โอ้
เออนี่นี่นี่ควันขโมงเลยท่านผู้ชม
สุดยอดเลย นี่ครับ
คนสัญจรผมว่ามันก็ยังแรงอยู่นะ อ่ะเออยังแรงอยู่อันนี้อันนี้ดมให้เห็นเลยนะครับ
ได้แล้วเออ เออ ครับ
ทีนี้ เรามาเรามาพูดกันสักนิดหนึ่งว่าเราจะดม ครั้งละเท่าไหร่กี่นาทีคนสัญจร
คือห้าถึงสิบนาทีก็ได้ ต่อคนต่อครั้ง
เรื่องนี้มันมาจากแฟนคลับที่
อืม
อ่าเป็นแฟนคลับโจนะครับอยากให้โจได้ทำตรงนี้มานะครับแล้วโจก็ทำคลิปตรงนี้กับคนสัญจรเนี่ยมาเดือนกว่าแล้วท่านผู้ชมเกี่ยวกับน้ำส้มสายชูนะครับและเป็นเรื่องของแฟนคลับที่อยู่ร้านอาหารไทย
ครับ ใช่ ใช่
ที่อยู่อเมริกาและเขาติดโควิด
ใช่ครับ
และก็ใช้สูตรดมเนี่ยสามวันเช้าเย็น
แล้วก็คนที่ทำร้านอาหารร่วมกับเขาที่ติดโควิดก็ทำร่วมกับเขาแล้วก็หายหมด
พูดถึงข่าวไหมเอาผมดมเดิมอีกครั้งนะอาคนสัญจรเปิดเลย
ข้าว อ่ะ นี่
โอ้โห
นี่
โล่งเลยอ่ะ คุณอย่าไปใกล้เดี๋ยวมันไหม้ เดี๋ยวมันลวก
อ๋อ คือ
เดี๋ยวนะ
ถ้าอยู่ใกล้มันฉุนก็เราก็ห่างๆหน่อยนะครับ
คือบางคนเขาบอกว่าคุณโจเอาเอาผ้าคลุมอย่างเงี้ยแล้วก็ทำอย่างนี้ได้ไหมก็ได้ก็อย่าให้ใกล้ๆเกินไปมันร้อน
ได้ ก็
นะครับ
เต็นท์เต็นท์นอนก็ได้
อ่า
เอาหม้อข้าวตั้งข้างในเปิดฝามันคลุ้งอยู่ข้างในก็ได้
อ่าแล้วก็ก็สูดดมเออมันก็ดีนะมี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 คนถามข้อนี้อยู่เหมือนกัน
อืม ใช่ใช่ใช่ครับผม เป็นเป็นเป็นเต็นท์นอน
คล้ายๆว่าอบ
ใช่อบ
อ่าแต่ว่าก็ต้องเปิดให้อากาศทางข้างนอกเข้ามาบ้างนะครับ
อบตัวเอง คืออบตัวเองคือห้านาทีสิบนาทีไม่เป็นไร
เออนี่นี่คนสัญจรนี่
ไม่เป็นไร อืม นี่
โอ้โห
ทีนี้พอไอมันหมดแล้วก็ปิดฝา
อ่า
อันนี้ก็เสียบปลั๊กไปอยู่
อ่า
เช่นกันกับใครที่เตาไฟ
ผมขออีกครั้งหนึ่งได้ไหม
<laughs> นี่ครับ นี่ นี่
โอ้โห เอาล่ะ ผมมีคำถาม
ว่า
แล้วก็มีคำตอบอยู่ในตัวแฟนคลับบอกว่าคุณโจครับ
อ่า
ผมเป็นภูมิแพ้เนี่ยมาสิบกว่าปีแล้วคือแพ้อากาศ
ใช่ใช่ใช่
แพ้ฝุ่นแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะควันไฟเขม่ารถยนต์เงี้ย
อืม
เขาบอกว่าเขามาดมอันเนี้ย
อืม
เดี๋ยวนี้เขาโล่งเลย
นั่นเห็นไหมนี่
เออเขาโล่งเลย
มีมีแต่เรื่องจากแฟนคลับ
แฟนคลับเราทั้งนั้นเลยอ่านะครับ
เป็น ครับผม นี่นี่เป็นอะไรที่ง่ายๆ คิดดูดิขวดเล็กอ่ะยังใช้ไม่หมดอ่ะ
เอออันนี้ต้องน้ำสองลิตรนะ
เออ ใช่ คือถ้าใช้หมดมันกลิ่นมันจะขนาดไหน
ขอดมอีกแล้วกัน
เอาจริงนะ
เดี๋ยวนะ
เนี่ย
ที่ผมคันจมูกอยู่มันก็อาจจะดีขึ้นนะดูดูแล้วเนี่ยมันมันมันจ๊าดเลยเข้าไปเลย มันเข้าไปสู่ปอดผมอะ
ใช่ คือสูดเข้าไปสูดให้ลึกนะครับ
นี่ถ้าเป็นผ้าหรือในกระโจมคงจะดีเนาะ
โอ้ดีมากๆเลย
เนี่ยจะดีมากๆเลยเพราะว่าเราจะสูดอยู่อย่างนั้นแบบสบายเราไม่ต้องไปอังแบบอย่างนี้เลย
ง่ายๆคือหรือป้องกันตัวเองป้องกันครอบครัวพ่อแม่ลูกนั่งล้อมวงกันก็ได้
เออฮะ
เปิดสูดดมกันไป
สูดดมด้วยกัน
นะครับ
เออ
คือตอนเช้าตื่นขึ้นมานี่ก่อนไปทำงานอะไรเงี้ย
มีคำถาม
ว่า
คนสัญจรมีคำตอบให้ผมนะ
อืม
อันนี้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 เรามาเราเราเรามาทำซ้ำๆนะ
อืม
อ่าแฟนคลับคำถามนี้ก็เยอะ
ว่า
บอกว่า ยังไม่เป็น
เออ
สูดดมได้ไหม
ได้
เพราะว่าเราหายใจ
ใช่
หายใจได้คล่องขึ้น
ยังไม่คนที่ยังไม่เป็นเนี่ยถ้าตอนเย็น <coughs> ตอนเย็นมาทำ
อืม
คือมันจะฆ่าทั้งหมด
เอ้ย
แล้วก็นอน
คน
อืม
รู้สึกรู้ว่ามันสบายจมูกว่ะ
อืม คือ คือเราทำเฉพาะช่วงที่โควิด มันมาแรง
โอ้
เราไม่ได้ทำตลอดทั้งทุกวันทุกวันทุกวันไม่ต้องกลัวเลย
ทีนี้มันมีข่าวนะหลังจากที่เราออกเป็นเดือนแล้วท่านผู้ชมออกมาเดือนกว่าๆแล้วเนี่ย
อืม อืม ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดเชื้อโควิดที่อยู่สายไหม
อืม อ่า อ๋อ
อ้วนๆหน่อยเลยนะ
อืมอืม
แล้วแม่เขาโทรมาบอกว่าให้ต้มสมุนไพรกินมีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดและกระชายกระเทียมกะเพรานั่นแหละเขาก็ต้มกิน
อืม ครับ
โทรไปหน่วยงานใดก็ไม่มีใครมารับเขา
อืม
เกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยช่วยตัวเองเบื้องต้นคือแม่เขาโทรหาบอกว่าให้เอาให้เอาน้ำส้มสายชู
อืม
ต้มผสมกับน้ำนะครับเจือจางกับน้ำ
ได้ สูดดม
คนสัญจร แล้วผู้หญิงคนนี้อยู่ได้ถึงสิบสี่วันที่อยู่ในบ้านทำไมไม่ตาย
อ่า นี่แหละครับ
เออแล้วทีนี้แล้วออกข่าวนะ
คำถาม
ขออภัยนะท่านผู้ชมต้องออกสื่อนั้นก็คือไทยรัฐ
เขาออกสื่อเพราะว่าเขาอยากไปตรวจว่ายังมีเชื้ออยู่ไหม
ยังมีเชื้ออยู่เปล่าถ้ามีเชื้อเกิดอะไรขึ้นคนสัญจร
โอ้ตายแล้ว
ผู้หญิงคนนี้ตายแล้วไม่ถึงสิบสี่วันหรอก
ครับผม เพราะว่าไม่มีคนไปรับไปรักษาอะไร
แปลว่าหน่วยงานอื่นๆก็ต้องกลัวหมด
ใช่ใช่ใช่
อ่าแต่แต่เราได้มาทำสื่อก่อนหน้านั้นท่านผู้ชม
อืม
ที่มาทำให้คลิปวันนี้ก็คือนะครับเราก็มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นประโยชน์ในการสต็อปไวรัสหยุดไวรัสต้านไวรัส
ทบทวนคือว่าทำวิธีการใช้ให้ดูให้เห็น
ครับ
เจ้าก่อนเรามีแต่ยกหม้อลงไปเนาะให้
ใช
เห็นไอ่นิดหน่อยแต่นี่ทำเห็นเห็น ทั้งบ้านนั่งล้อมวงสูดดมไป บ้านหลังนั้นก็ปลอดภัย
ใช่ใช่
เออนี่ นี่แหละครับ สุดยอดของน้ำส้มสายชู
อันอันนี้มันออกมาจากรูนี้นะอุ้ยร้อนร้อนเหมือนกันนะ
ใช่ ไอตัวนี้ก็สูดดมได้
ร้อน เออแต่ร้อน
เนี่ยไม่ต้องเปิดหม้อเลยก็ได้
โอ้โหแบบ
อืม
อือ
<laughs>
เออไม่ต้องเปิดหม้อคนสัญจรเอ็กควันตรงเนี้ยมันพอดีเลย
ใช่
พอดีเลย
ไม่ต้องเปิดหม้อไง <laughs>
<laughs> นี่ นี่เราแบบทำสดๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับอันนี้ก็คือการดม
อืม
ทีนี้คนสัญจร อันนี้ ไอ้ที่เลยมีคำถามต่างๆบอกว่าเอ้ยทำทุกวันได้ไหมก็ทำไปเถอะนะครับไม่เสียหายอะไรเพราะว่าเราไม่ได้กิน
ได้ทุกวันครับได้ทุกวัน เออถ้ากินเราเจือจางมาแล้วมันก็กินได้
ก็กินได้เอ้า
เพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวยังเจือจางน้ำเลย
คุณไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวนี่คุณต้องเติมน้ำน้ำส้มสายชูไหม
ใช่ ใช่เติม
แล้วคุณหาเชื่อไหมว่าน้ำส้มสายชูเขาไม่ได้เอาเป็นขวดอย่างนี้นะ
อืม
ในภาชนะที่เขาใส่เขาเขาเจือจางกับน้ำแล้วด้วย
ใช่ ใช่ เจือจางน้ำ
ไม่งั้นก็นี่ขนาดเจือจางน้ำนะพริกที่เขาไปโรยใส่มันยังลวกเลย
ใช่
แปลว่าร้อนพอสมควรท่านผู้ชม
ใช่
แล้วทีนี้เรามาพูดเหตุผลทาง ชีววิทยากัน
อืม
อ่าทาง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 ด้านวิทยาศาสตร์
ครับผม
พอเราสูดไอที่เป็นกรดน้ำส้มอ่อนๆเข้าไปในการเจือจางกับน้ำแล้วท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นพอมันเข้าไปในทางรูจมูกเพราะว่าไวรัสติดกับการเดินหายใจใช่ไหม
อ่า ครับ อืม ใช่ทางเดินหายใจ
มันมันเข้าไปที่ปอดเราเพราะว่าเราหายใจเข้าสู่ปอด
ใช่
มันกลับกลายเป็นด่าง
อืม เป็นด่างตามผนัง ช่องทางเดินหายใจเราเนี่ย
แล้วทีนี้พอเป็นด่างไวรัสเจอด่างก็คือจบแค่นั้นเอง
ตาย ไปเกาะตรงไหนก็ไม่ได้
The end
อืมนี่ครับ
อ่า คนสัญจรมันมีมันมีข้อข้อที่คล้ายกันอยู่อย่างหนึ่ง
อืม
เราต้มน้ำร้อน
อืม
บีบน้ำมะนาวใส่ตอนเช้า
อืม
คนคนเข้าด้วยกันหรืออาจใส่ไข่ใส่เกลือนิดนึงก็ได้แล้วเรากินแล้วก็กั้วกั้วคอหรือลงไป
ครับ อืม ก็ได้เช่นกัน
คือ คือไอ้น้ำส้มเนี่ยมาจากมะนาวเนี่ยที่เราใส่น้ำอ่าใส่แก้วกับผสมกับน้ำเนี่ยเพื่อที่จะใช้ชุ่มคอ
ใช่ครับ อ่าอ่า
มันเป็นกรดอ่อนๆอยู่นะ
ใช่
เจือจางนะแต่พอเข้าไปอยู่ในร่างกายแล้วมันเป็นเบสไงมันเป็นกลางไงครับ
อืม อืมฮึ
เออมันมัน มัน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 เป็นด่างอ่ะพอเป็นด่างแล้วทีนี้ มันก็ลงกระเพาะไปเลย
ใช่
อ่ะคนสัญจรมีอะไรเสริมเกี่ยวกับตัวนี้
พวกคนจีนหรือว่าใครที่ชอบกินน้ำชาตอนเช้าหรืออะไรน่ะ
เขาไม่เป็นโควิดหรอก
เขาจะเป็นน้อยเพราะว่ามัน ชะล้างลงไปกระเพาะหมด
นี่มันมาทางผมนะ
<laughs> อ่า
เอาคนสัญจรหลังจากนี้เสร็จแล้วมันจะกลายเป็น
คือ คือตัวนี้นี่ มันทำง่ายหาง่าย
เออนี่เราโล่งจมูกเลยนะ
ใช่
ขอขออีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะพูดสมุนไพรต่อ
อืม เป็นไง
โอ้ย
เอาเอาอีกรอบนะ
อ่ะไอ้รีบหน่อยโอ้ยคนสัญจรอันนี้อันนี้เราเปิดฝาของไอ้นี้นะ
ใช่เป็นช่องระบายโอเค
เอ่อถ้าถ้าเราเปิดหม้อนี่มันจะกว้างเกินไป
ใช่
อ่าโอเคนะครับ
นี่โอเคนี่ครับ
โอ้เอาสมุนไพรตัวอื่น
ทีนี้ต่อเนื่องกันเลยครับ เราเอา
อ่าต่อเนื่องกันเลย
สมุนไพรดีๆ ริมรั้วละ <laughs> นี่นั่นก็คือ
อ่าฮะ สมุนไพรที่ผมจะต้องพูดถึงในการแก้อาการภูมิแพ้หอบหืด
อะไรเนี่ย ภูมิแพ้และไอ หอบหืดด้วย
เออเสียงเรารู้สึกว่ามันคล่องกว่าเดิมคนสัญจร
อืม
แต่เราจะทำทุกวันนะเนี่ย
อ้าวก็
อ่า อย่าลืมนะว่าโจเคยทำคลิปเพราะว่าโจเคยเป็นภูมิแพ้มาแล้วนะครับ
ทำบ่อยๆครับ
เดี๋ยวนี้โจไม่ได้กินตำแยแมวนะสิบกว่าปีแล้ว แล้วโจกินอยู่ประมาณสองเดือนบางคนอาจจะกินอยู่สอง สองอาทิตย์ก็หายนะครับตำแยแมวนะครับในการขับเสมหะในการแก้อาการภูมิแพ้จามหนึ่งนาทีไม่หยุดต้องจับเสา
ครับผม ใช่ อืมอืม
ต้องแบบจามแล้วน้ำมูกมันไหล
ทีนี้
นะครับ
เราเสริมเข้าไปด้วย ราก
ไวรัส
ว่านปลาไหลเผือกครับ
สมุนไพรปลาไหลเผือกนะท่านผู้ชมอันนี้คือเราทำเป็นแว่นๆนะครับ
อืม
สมุนไพรปลาไหลเผือกคนสัญจรพูดถึงงานการวิจัยซิ
งานการวิจัยเขาเกี่ยวกับไวรัส ต้านไวรัสเอดส์หรือว่าไข้ป่ามาลาเรียอะไรพวกนี้ได้หมดนะ
ไวรัส เอช ไอ วี
ใช่ครับผม
อ่านะครับ
อืม แก้ไอนี่ก็สุดยอดเลย
คนสัญจรในนี้ผมก็เป็นคนที่ท่องเว็บพอสมควร
อ่า
ก็มีหมอแต่เราไม่เอ่ยแล้วกันนะครับก็ออกสื่อมาพอสมควรแล้วในการใช้สมุนไพรนะครับ
ครับครับ อืม
และมีการสกัดแล้วเป็นต้านไวรัส เอช ไอ วี
ครับผม
นะครับแต่สมุนไพรที่สำหรับต้าน เอช ไอ วี ก็คือปลาไหลเผือกที่ยังไม่ได้สกัดนะ
ตัวนี้แหละครับ ใช่ใช่
เพราะว่าเขาเป็นอยู่ในรูปแบบของราก
อ่าต้ม
ในการต้มดื่ม
ต้มดื่มนะครับ
อ่าแต่คนสัญจรกับผมได้กินมาสิบกว่าปีแล้ว
ครับผม
นะครับ
คือเหตุเหตุที่เราเอามาพูด เราอยากให้เสริมกันกับตำไยแมว
ครับ
เพราะว่าโอ้ไวรัสตับอักเสบก็สุดยอดนะตัวนี้
แก้ไข้แก้ไอ
โอ้โห
อาถอนพิษไข้นะไอเนี้ย
อืมใช่ครับ
ถอนพิษไข้
ไข้ป่า
ไข้สันนิบาต
อืม
อ่าไข้อะไรอ่ะไข้อ่าทรอะไรอ่ะทรพิษอะไรเยอะแยะเลย
ได้หมดครับแล้วทีนี้
ถอนพิษไข้
แก้อักเสบ
เออ
ไขข้อบำรุงได้หมด
แก้ไอ
เลือดก็อยากได้เออ
ขับเสมหะ
ใช่ครับ
อ่า
นี่
ส่วนเรื่องกระตุ้นกามารมณ์เราจะไม่พูดถึงสำหรับคลิปนี้
โอ้ยมัน
เราเอาหยุดไวรัสอย่างเดียว
มันสุดยอดอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ย
คนสัญจรหลังจากที่หมออ่าสองท่านนั้นนะครับออกคลิปมาพอสมควรแล้วซึ่งมีประโยชน์มากก็เลยส่งยาต้านเชื้อ
อืม
เอช ไอ วี เนี่ยที่สกัดจาก
ไปเมืองนอก
พวกปลาไหลเผือกแล้วเนี่ยไปเมืองจีน
อ่าเขาใช้ไห
เขาใช้หายทำไมของดีๆทำไมเราไม่ใช้
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
เราเลยมาแนะนำกันว่า ไอ้นี่ตามริมรั้วล่ะ เออ
ครับ
เพียงแต่ว่าหาซื้อเฉพาะตัวนี้ใครมีป่าหาง่ายก็ขุดมาได้
ครับ อันนี้นะครับถ้าใครอยากจะ search เข้าไปใน Google ก็ค้นหาข้อมูลได้ตำแยแมวหรือกัญชาแมวที่ในการรักษาหอบหืดของแมว
ใช่ครับผม
อ่าเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดลมอักเสบ
อ่าระบบทางเดินหายใจนะครับ
การหายใจ อ่าทางหายใจโอ้ยแบบคนสัญจรผมกินไปแก้วหนึ่งนะแก้วแรกเลยนะจมูกผมแห้งเลย
อืม ครับ
อ่าอันนี้นะตำแยแมว
สุดยอดครับตัวนี้
ใครไม่มีถามโจได้นะครับ
อืม
อ่า
ก็คอมเมนต์มาก็ได้ข้างล่าง เราจะตอบ
ตัวที่เป็นพระเอกในการต้มดื่มคนสัญจรต้มยังไง
ค่ะ อืม แค่
ประมาณ แปดถึงสิบห้า กรัม
หรือประมาณสามชิ้นนี่ก็ได้
อ่าสามชิ้น
ชิ้นเล็ก
แปดถึงสิบห้า กรัมนะท่านผู้ชมน้ำก็ประมาณลิตรครึ่ง
ๆ เอารวมกับตัวนี้เนี่ย
ก็ยังได้นะครับ
เออครับผมนี่
แต่ถามว่าสมุนไพรปลาไหลเผือกเนี่ยคุณโจเอ้ยทำไมขมจังเลยเพราะว่าเขาเป็นสมุนไพรยาขม
ใช่ครับผม
อ่าแต่ตำแยแมวนี่ไม่ขมนะท่านผู้ชม
ใช่
เด็กสามารถกินง่าย
ดูได้เลยมาเลเซียตามโรงแรมเขาต้มมาแขกที่ไปพักดื่ม
ฟังเสียงเราสิ
อืมนะ
เสียงเป็นไงคล่องไหม
<laughs>
อ่าเมื่อกี้ดมไป
ครับ
นะครับ
นี่ครับ เรื่องดีๆ
อ่า ทีนี้กินยังไงคนสัญจร
อืม
ก็เช้าหนึ่งแก้วก่อนอาหารยี่สิบถึงสามสิบ
ใช่
นาทีและตอนเย็น
เย็นอีกหนึ่งแก้วก่อนอาหารเช่นกัน
และก็ต้านเชื้อไวรัสได้อย่างดี
ถูกต้องครับ
นะครับ
ห้า
หยุดไวรัสต้านไวรัสด้วยการสูดดมน้ำส้มสายชูเจือจางกับน้ำที่สะอาดที่เราต้มแล้วทำสามารถทำทุกวันได้
นี่ครับ
สามถึงสิบสี่ วันได้หรือในการต้มดื่มตำแยแมวและปลาไหลเผือก
ภูมิแพ้ไอเรื้อรัง หรือว่าไอบ่อยไอนานๆเนี่ย
หยุดไวรัสต้านไวรัสด้วยสมุนไพรรากปลาไหลเผือก
หยุดได้แล้วครับ สุดยอด
ครับผม
แจมแจมเอามาฝากกันครับเนี่ย <laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สุขภาพดีๆทุกคนครับ
ช่างงัดนักแหล่ครับหยุดไวรัส stop ไวรัสสิบอกให้
แล้ว